ฟื้นแล้วเหรอ อินจับพี่มาทำไม
ไม่ต้องมาเรียกพี่เรียกน้องกับฉัน แกไม่ใช่พี่ฉัน
ไม่ว่าอินจะปฏิเสธยังไง แต่มันก็คือความจริงที่เราเป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะอิน
พี่น้องฝาแฝดเหรอ ฝาแฝด ที่เหมือนกันแค่ที่หน้าตา แต่สิ่งที่ได้รับมา ไม่มีอะไรเหมือนกันสักนิด
ไม่จริงอิน ทุกคนรักอินเท่ากับที่รักพี่
ไม่ต้องมาโกหก แกก็รู้ดี ตั้งแต่เด็ก คุณแม่ก็รักแต่แก กอดแต่แก ทั้งๆที่หน้าตาเราก็เหมือนกัน สายตาคุณแม่ที่มองแก ก็มีแต่ความรัก ความชื่นชม ส่วนสายตาที่คุณแม่มองฉัน ก็มีแต่ความหงุดหงิด ความหวาดระแวง จนวันที่เกิดเรื่องขึ้น มันก็เปิดเผยความจริงทุกอย่าง
คุณแม่คะ คุณแม่ทำอะไรอินคะ คุณแม่
อินฆ่าคนแม่จะต้องจัดการไม่ให้อินกลายเป็นปีศาจไปฆ่าใครอีก
ไป ไป คุณแม่กำลังทำให้อินโกรธ ทำไมแกถึงเลวขนาดนี้ เลวถึงขนาดจะฆ่าลูกตัวเอง
ฉันจะฆ่าแก แกเกือบจะฆ่าพี่สาวแกอรชุมาลูกสาวฉัน
แล้วฉันไม่ใช่ลูกสาวแกหรือไง
ไม่ใช่ แกเป็นปีศาจแกไม่ใช่ลูกสาวฉัน
คุณแม่เกลียดฉัน คุณแม่กลัวฉัน ทั้งๆที่ฉันเป็นลูกเขา เท่ากับแก
พี่เชื่อว่าไม่มีแม่คนไหนไม่รักลูกนะอิน รักแบบไหนเหรอ ที่วางแผนฆ่าลูกตัวเองได้ลงคอ แต่ อินอินก็ฆ่าแม่ไปแล้วนะ ฆ่าแก และทุกคนที่รักแก อย่าคิดนะ ว่าฉันรู้ไม่ทัน ว่าพวกแกวางแผนที่จะกำจัดฉันอะ ฉันจะใช้แกเป็นเหยื่อล่อ ทุกคนที่รักแก ก็จะตามแกมาที่นี่ แล้วฉัน ก็จะฆ่าพวกแก ทีละคน ไม่ ไม่ ไม่นะอิน พี่ขอ อินฆ่าพี่ แล้วก็ปล่อยทุกคนไป มาขออะไรตอนนี้ออนชุมา มันสายไปแล้ว